แฟนหนูอยู่โน่นค่ะ นี่ค่ะพี่แจ๊สท่าทรายค่ะ ที่รักที่รักมานั่งก่อนค่ะ
ก็ทำงานธุรกิจส่วนตัวขายหัวพอด นี่พ่ออย่าหาว่าอย่างนั้นงี้คนอื่นมีตัวธรรมดานี่ผมมีตัวใหม่มานี่อันนี้ตัวดูด
ควันน้อยเห็นไหมควันน้อยพ่อ
อันนี้ตัวเก็บควันนะ
ออกไปจากที่นี่เลยฉันไม่ต้องการแกเป็นลูกเขย
เธอแล้วยังไงอะสรุปยังไงอะ
สรุปยังไงอะก็กูไม่เอามึงไง
พ่อครับให้โอกาสผมหน่อยเถอะครับ
เงินถอยสะทุนจริงๆไปกลับบ้านกับพ่อ
หนูรักเขานะคะนี่นี่พ่อตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีพ่อไม่สำนึกบุญคุณกับหนูเลยเหรอคะ
บุญคุณอะไร
เอาก็ที่พ่อต้องทำงานหาเงินทุกวันเนี้ยเพราะใครคิดคิดเพราะใครก็เพราะว่าหนูไง
นี่สรุปฉันผิดเหรอเนี่ย
พ่อเชื่อผมพ่อต้องลองผมมีหัวเผือกไอ้อีกอันนึง